จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับจัดพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ให้กับข้าราชการครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับบรรยากาศที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานความสุขปีใหม่ให้กับข้าราชการในจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวนหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็มอบให้กับนายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลนะครับแล้วก็นายพยงยาเผารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์คนละหนึ่งเล่มรวมสองเล่มนะครับพร้อมทั้งข้าราชการในจังหวัดอีกจำนวนสองเล่มด้วยกันครับ
ค่ะเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารสองศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะนายกิจคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ให้แก่ข้าราชการของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเข้าร่วมพิธีค่ะ ทั้งนี้เองสำนักพระราชวังได้จัดพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ให้กระทรวงมหาดไทยส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนโดยให้กระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการมอบปฏิทินหลวงให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจำนวนหนึ่งเล่มและข้าราชการในจังหวัดตามที่จังหวัดเห็นพิจารณาว่าเหมาะสมจำนวนสองเล่มโดยครั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์เองได้จัดพิธีมอบปฏิทินหลวงให้แก่นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และนายสมศักดิ์คณาคำปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสมุดปกหนังสีเหลืองอันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพมีตราพระปรมาภิไธยย่อวปรระบุข้อความปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ รวมมีเนื้อหาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หัวข้อ อาทิพระปฐมบรมราชโองการปีและศักราชทางจันทรคตินิยมอย่างไทยวันพระราชสมภพพระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินีพระบรมวงศานุวงศ์และวันสำคัญทางศาสนาเป็นต้นค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานความสุขปีใหม่นะฮะผ่านไปยังข้าราชการระดับสูง
ค่ะ
ที่เห็นสมควรว่าจะได้รับนะฮะในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะไม่มากนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งอันทรงคุณค่าแล้วก็จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตราชการในอนาคตต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ